สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมา unbox นะฮะ bx สิบห้า Leon Claw นะฮะ มากับ Ratchet ห้าหกศูนย์ Bit Point นะครับ ตัวนี้เป็นสาย balance แล้วก็เป็น starter ที่แถม launcher สีขาวสายทองให้นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็คือเป็น status นะฮะ status ของแต่ละค่านะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย balance ฉะนั้น status แต่ละอย่างก็คือจะจะกลางๆหมดเลยนะฮะ ประมาณนี้ โอเคของด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะมีตัวคู่มือนะฮะ เบส Ratchet สามหกศูนย์ แล้วก็ Bit Point นะครับ ตัว Leon Claw ก็เป็นเป็นสาย balance ฉะนั้นมันก็จะมีแง่งหน่อยๆ แต่ว่ามันจะไม่ยาวมากเหมือนสายมันสาย Attack อะเนาะนะฮะ ประมาณนี้เนาะอ่านิ้วต้องขออภัยนิดนึงนะ เกิดอุบัติเหตุนะฮะ แต่ไม่ไม่ได้มีอุปสรรคในการถ่ายคลิปนะฮะ ใครอวยพรให้หายไวก็ขอขอบคุณนะฮะ Ratchet Bit Point Bit Point จะมีแง่งขึ้นมานิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ สีแดงนะครับ อ่า เหมือน Unicorn Sting ไหม ตัว Unicorn Sting จะเป็น Gear Point นะครับ อันนี้ Bit Point ส่วนใหญ่ถ้าตระกูลเกียร์ซีรีส์เกียร์ตัวตีฟันที่โดนกับ Extreme Line จะยาว อันนี้จะมีแค่นี้นะฮะ แต่ก็เป็นตัวเดียวกัน อ่ะ อันนี้สองนะฮะ launcher สีขาวพร้อมสายดึงสีทองนะ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ออกไป ไม่ได้สำคัญมาก อ่ะ ต่อไปเราจะมาชั่งน้ำหนักนะครับ ของแต่ละตัวชิ้นส่วน ตัวแรกเป็นเบสนะฮะ สามสิบเอ็ดจุดสามแปด ถือว่าค่อนข้างเบา Ratchet นะครับ หกจุดห้าหก นะฮะ พร้อม Bit Point อยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ เมื่อเอามาชั่งรวมกันนะฮะ ก็จะได้น้ำหนักประมาณนี้ สี่สิบ สี่สิบจุดหนึ่งหก นะครับ ก็ น้ำหนักพอสมควรแต่ไม่ได้หนักมากนะเขาบอกว่า Leon Claw เป็นตัวเบา เป็นเบสที่เบานะฮะ เป็นตัวเบเบสที่เบานะฮะ โอเคต่อมานะครับก็ ตามธรรมเนียมเนาะรูปแบบการวิ่งแล้วก็ลองเอาไปชนกับสายต่างๆดูนะฮะ เบต่างๆนะครับ อ่ะในส่วนรูปแบบการวิ่งของ Leon Claw นะฮะ เราก็จะมาลองวิ่งให้ดูนะฮะ นี่คือรูปแบบการวิ่งของ Leon Claw นะครับ ก็ค่อนข้างจะ หมุนไปหมุนมาหน่อยๆนะฮะ แต่สาย balance ส่วนใหญ่มันจะไปหมุนตรงกลางจะไม่แบบเหวี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะฮะ โอเค เหมือนเดิม leon Claw นะครับ เจอกับตัว ดันซอสสีแดงนะฮะ ดันซอสสีแดงเป็น status เดียวกับตัวดันซอสสีน้ำเงินนะฮะ เป็นสาย Attack นะฮะ เราก็จะยิง Leon Claw ไปก่อนนะ จากนั้นเราก็ยิงตัวดันซอสนะฮะ อ้าว อ้าว หมดแรงก่อน ก็ Leon Claw มันสาย balance เนาะ มันก็จะแบบว่า อ่า มีเก่งทั้งตีทั้งรับนะฮะ โอเคครับ Leon Claw กับเฮลไซนะฮะ เริ่มแรกเราก็จะยิง Leon Claw ก่อนเนาะ แล้วก็ยิงเฮลไซตามนะฮะ โตกันอยู่โอ้ยหมดแรง โอเค Leon Claw กับวิสาดโรสนะฮะ เริ่มแรกยิง Leon Claw ก่อนเนาะ สาย balance กับสาย stamina นะฮะ โอ้ย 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 Leon Claw ทีหลังเนาะ stamina แพ้นะฮะ โอเค Leon Claw กับไนท์ชิลนะฮะ อ่าหลุดเกี่ยวใหม่กัน โอเค อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ นายเชลชนะ โอเค เราจะไม่ลองเบสเราจะไม่ลองเบสทุกตัวนะ มันเยอะ ตัวสุดท้ายนะฮะ leon claw กับ อ่า อะไรนะ ยูนิคอร์นสติงใช่ไหม สาย gear point กับ bit point เนาะ โอเค เอา leon claw ก่อนนะ เบส gear point กับ bit point นะฮะ เบส bit point วิ่งก่อน เริ่ม อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย leon claw หมดสภาพ โอ้ย แย่เลย โอเคครับสำหรับ leon claw คงต้องไปปรับ combo เพิ่มเติมนะฮะ อ่า ถ้าผมจะให้ลองกับเบเบเบทุกตัวเนี่ยมันคงไม่ไหว ผมก็เลยเน้นไปที่สายสายต่างๆ มาให้ลองไม่ว่าจะเป็น Attack Type Stamina Type Defense Type แล้วก็ Balance Type เพื่อให้ดู เวลาชนนะครับ อ่า ส่วนเรื่องธาตุไหน type ไหนแพ้ type ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากนะฮะ เพื่อให้ดูสาธิตอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่า แยก type มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการไอ้นี่นะ ในการที่แบบว่า อ่า ให้ดูต้นสาย แต่ว่าเวลาวิ่งจริงๆเนี่ย ชนจริงๆเนี่ย มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ สายที่แพ้ก็อาจจะชนะได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้จะลองแบบว่าเป็น บล็อก อ่า เป็นเซต เซตตามกล่องเพื่อให้ดู แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถเอาพวก Ratchet หรือ bit ไปปรับ combo ในแต่ละตัวเบสได้นะฮะ ไม่จำเป็นไม่จำเองต้องอิงตามกล่องอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับผม คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตัวถ้าถามว่าผมชอบอะไรผมชอบลาย leon claw นะฮะ หรือว่าช่องมันเป็น White Cat ก็ไม่รู้ก็เลยชอบพวกตระกูลแมวมากกว่านะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะครับ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ใครสนใจรถทามิยาก็สามารถซื้อได้ที่ร้านไวรัสมินิโฟวิวนะฮะ มีลิงก์เพจใต้คลิปนะฮะ เผื่อใครที่มาจากเบเบ้แล้วเห็นว่าช่องผมมีรถทามิยารีวิวแล้วก็สอนแต่งด้วยและอยากไปลองเล่นดูก็ลองได้นะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ